มหัศจรรย์วันพระ วันพระเกิดอะไร เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างทั้งในนรกและสวรรค์ กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ วันพระคือวันประชุมถือศีลฟังธรรมในพระพุทธศาสนา เดือนหนึ่งมี4 วัน ในวันพระตลอดเวลา1 เดือน ตั้งแต่ข้างแรม จนถึงข้างขึ้น15 ค่ำ1 เดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ ถ้ามนุษย์ทำความดี ก็จะถูกเจ้าหน้าที่เขต บันทึกไว้ในลานทอง แล้วเจ้าหน้าที่ในเขตแต่ละเขตนั้น ก็จะรวบรวมแผ่นทอง ไปให้อากาศเทวา เพื่อรวมบัญชี ไปให้หัวหน้าอากาศเทวา แล้วรวบรวมไปให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วนำไปถวายท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ เพื่อรายงานท้าวสักกะเทวราช ก็ทำการประชุม คณะกรรมการเพื่อรายงานในวันโกน หรือก่อนวันพระ1 วัน วาระประชุมมี2 วาระคือ 1. เรื่องราวของดาวดึงส์ของเรื่องราวของท้าวจตุโลกบาล ที่เอาบัญชีรายงานเทวดา เราดำเนินชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่าจึงส่งผลไปให้ เกิดเป็นเปรตและอสุรกาย ก็มีตามกำลัง บ้างไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็มี เพราะฉะนั้นท้าวสักกเทวราชท่านจึงสอนเอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิต ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็จะไปสู่จุฬามณีเทวดาบางเราด้วยดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีตทำมา ทำให้เธอนั้นได้บังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาท มีทิพยสมบัติมาก มีกรรมอันเป็นทิพย์ที่ประณีต แต่ไม่มัวเมา มันเพิ่มเติมบุญกุศล ด้วยการไปนมัสการพระจุฬามณี หลังจากที่ฟังธรรมในสุธาธรรมสภาเสร็จแล้ว เมื่อเธอหมดบุญหมดสิ้น หมดสิ้นอายุไขในภพนี้ แล้วจะกลับมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เอง หรือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้น ตามกำลังบุญ สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดาไม่ประมาท ให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จ เวลาค่ำของมนุษย์ ท้าวสักกะก็จะประกาศให้แก่เทวดาที่มาประชุมที่สุธรรมเทวสภาวาส ในช่วงเวลา ในวันที่ผ่านมานี้ คือวันพระ หมู่มนุษย์ทำบุญ บางพวกก็ดูแลบิดามารดา บางพวกก็ทำทานรักษาศีล เจริญภาวนา มีจำนวนมากน้อยเพียงใด หรือทำกุศลกรรมต่างๆ เป็นต้น หรือจะประกาศในช่วงพระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์ ก็จะประกาศถึงมนุษย์และหมู่มนุษย์ว่า พวกไหนที่ทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนากัน ถ้าช่วงใดที่มนุษย์สร้างบุญน้อย เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะคุยกันในหมวดเทวดาว่า สวรรค์คงจะว่างนรกคงจะแน่น หากมนุษย์ประมาณในการดำเนินชีวิต หากช่วงใดช่วงหนึ่งที่มนุษย์ทำบุญมาก เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายก็จะแพรวพราวทีเดียว คงจะเนืองแน่นนรกคงจะว่างแน่นอนเลย ในยมโลก เมื่อถึงวันพระก็จะหยุดพักจากการลงทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันพระขึ้น15ค่ำ คือวันพระนิยมโลก แต่ในมหานรกก็ไม่ได้พัก ในช่วงคืนวันเพ็ญ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะหยุดทรมานสัตว์ จะยืนดูเฉยๆ เจ้าหน้าที่บางพวกที่พบกะ ก็จะกลับไปพักที่จาตุมหาราชิกา แล้วก็จะมาผัดกันเข้ามา พวกที่ยังไม่หมดกาดก็จะยืนดู ยืนเฝ้าสัตว์นรก ไม่ให้หนีไปไหน สัตว์นรกก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง นอนอยู่กับพื้นบ้าง พวกที่อยู่ในหม้อทองแดงไฟก็จะไม่ลุก ไหม้แต่ถ้าในหม้อยังร้อนอยู่ แต่ลดลงมาหน่อยเหมือนไฟในเตา โลกมนุษย์ที่พอดับไฟน้ำนั้นก็ยังร้อนอยู่ แต่ไม่เดือดพล่าน บางพวกก็ขึ้นมาอยู่บนฝาหม้อ บางพวกกำลังปีนต้นงิ้ว ต้นงิ้วไม่มีในมหานรก จะมีแต่ในยมโลก ต้นงิ้วในวันพระ น้ำงิ้วนั้นจะหด กลับเข้าไป สัตว์นรกก็จะมีโอกาสลงมานอนพักอยู่กับพื้นได้ บางพวกก็ร้อนครวญคราง ร้องขอความเห็นใจ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็ก อีกาปากเหล็ก ก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิม ที่เป็นกุมภัณฑ์ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดกรรมจากที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าไหร่ ก็จะปล่อยสัตว์นรกเช่น อดทนหน่อยนะ แต่พอเลยวันพระก็จะเริ่มทรมานกันต่อตามปกติ ถ้าโชคดีญาติที่อยู่เบื้องบนเมืองมนุษย์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้ ก็จะพ้นกรรมเร็วขึ้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของผู้พิพากษา คือยมราช พอถึงวันพระใหญ่ หรือวันเพ็ญก็จะพักการพิพากษา บางท่านหมดกาดก็จะไปพักที่จตุมหาราชิกา แล้วก็มีพญายมราชชุดใหม่ มาเปลี่ยนและรับหน้าที่แทน พวกที่ยังไม่หมดก็จะมีโอกาสพัก แล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตนนั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้ว อาหารจะเป็นเนื้อสดๆ เป็นของสดของคาว ถ้าหากญาติทำบุญด้วยการอุทิศแบบเจาะจง สัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญนั้น พอพ้นวันพระแรมหนึ่งค่ำ ถ้าหากสัตว์นรกหมดกรรม ก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้ แล้วจะส่งไปเกิดตามกำลังบุญ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ